กับผมเจ้าเขาดินพญาเขานะครับ ลูกให้พี่น้องชมงามๆแล้วนะครับ
ช่องไหนครับนั่น
ในหอยสิบแปดครับ
ในห้อยสี่แปดโอ้ยเศร้าไปรีวิวงัว
ครับผม
ว่าคุณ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 
แล้วมันบ่มาคุ้ยเตี๋ย
ไป
คุณเสียงแล้วอยู่ติดตามได้ตลอดเลย
กับผมไปคือกันล่ะพ่อมักทั้งวัวทั้งควายล่ะครับ
ผมผม ผมเบิ่งไงอยู่เด้ในห้อยสี่แปดนี่ก็ได้ว่างัวแล่นๆนี่โพดแล้วคือกันนั่นบ่
ครับ เออครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดอ๋อไปเรื่อยๆส่งเสริมกันไป
ครับ ทั้งวัวทั้งควายล่ะพ่อมักอยู่ไกลปานใดก็มาคือเก่าครับ ขอบคุณหลายๆนะครับอีพ่อ
เขาจะในนี้เนี่ย
ครับผมเจ้าเขาดินพญาเขานะครับ ลูกให้ชมแล้วนะครับ พี่น้อง เจอกันแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ
เท่าไหร่ร้อยเจ็ดสิบถึงหมด
<laughs> ตัวใส่แล้วนะครับ กล่องผมชัดหรือเปล่านะครับ ขอบคุณทีมงาน ลูกทุ่งฟาร์มนะครับ เสียเอียว เจ้าเขาดินพญาเขานะครับ <laughs>